สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์ ไอ พี Adapter Face ไอ ดี Plus Demo นะครับ เว็บไซต์นี้ทำอะไร เว็บไซต์นี้จะให้เราอัปโหลดภาพของเราขึ้นมานะครับ จากนั้น เอ ไอ จะสร้างเป็นภาพเหมือนของเราขึ้นมา ให้เราเลือกไปใช้งานนะครับ ครั้งละสี่ภาพนะครับ มีวิธีการใช้งานอย่างไรมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ พอท่านเข้ามาแล้วให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ drop file here นะครับ คลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นไปเลือกภาพของเรานะครับ เอากี่ภาพก็ได้นะครับ อาจจะเป็นภาพของเราภาพเดียวหรือหลายๆภาพนะครับ หลายลักษณะก็ได้นะครับ ให้อัปโหลดภาพนั้นเข้ามานะครับ พออัพภาพเข้ามาแล้วนี่นะครับ เขาก็จะมี prompt ให้เรากำหนดนะครับ ว่าเราอยากได้ภาพออกมาในลักษณะไหน a photo of a man a woman นะครับ หรือเราไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันก็จะสุ่มภาพสร้างขึ้นมาใหม่ให้เรานะครับ สี่ภาพ Negative prompt ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ Photo Realistic ตรงนี้กับ Stylish ก็เราเลือกตรงนี้ถูกแล้วนะครับ ให้เป็นภาพเสมือนจริงนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Advanced นะครับ เราก็ลองปรับดูหรือใช้ค่า Default ของเขาเลยก็ได้นะครับ เมื่อนะครับเราอัพภาพมาแล้วนะครับ ผมจะ Submit เลยนะครับ จากนั้นรอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการวิเคราะห์ภาพต้นฉบับนะครับของเราที่เราอัพขึ้นมา แล้วมันก็จะไปสร้างเป็นภาพใหม่ขึ้นมาด้วย เอ ไอ นะครับ จำนวน สี่ ภาพนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกภาพไปใช้งานตามที่เราต้องการได้เลย นี่นะครับ อยู่ที่ต้นฉบับของเรานะครับ นี่เขาจะสร้างภาพขึ้นมา ที่ใกล้เคียงกับภาพต้นฉบับให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ภาพแบบไหนเราก็สามารถกำหนดพร้อมลงไปได้เลยนะครับ เป็นภาพอะไร อย่างเช่นผมอยากได้เฉพาะ ภาพที่เป็นผู้ชายใส่สูทนะครับ ผมก็กำหนดตามตัวอย่างเขาเลยนะครับ ก็คือ a photo นะครับ P H O T O a photo of นะครับ a man อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สวมสูทนะครับ W E A R suit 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 S U I T นะครับ ต้องการภาพผู้ชายใส่สูทอย่างเงี้ยนะครับ จากภาพเดิมนี่แหละ แล้วก็ลองกด submit ดู เอ ไอ ก็จะทำการประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ เป็นภาพใส่สูททั้งสี่ภาพเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ระบุแบบนี้มันก็จะสุ่มมาให้นะครับ มีหลาย แบบรูปแบบอย่างนี้เห็นไหมครับนี่นะครับ ก็จะใส่สูทอย่างเดียวเลยทั้งสี่ภาพนะครับ เราอยากได้ภาพแบบไหนไปใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับไปใช้งานได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนี่นะครับ หรือเราจะเอาไปแต่งภาพต่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ก็ได้เลยนะครับสำหรับเว็บนี้ก็น่าใช้นะครับ ใครที่สนใจ การทำ เอ ไอ ก็ลองมาใช้ประโยชน์กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ